สำหรับใครที่อยากควบคุมน้ำหนัก หรือหาตัวช่วยแทนมื้ออาหาร Lean Complete หรือ LC เป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ LC เป็นโปรตีนเชคคุณภาพสูง ที่รวมเอาโปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินแร่ธาตุโปรตีนถั่วลันเตา โปรตีนสกัดจากนม Whey Concentrate Whey Isolate ทำให้ได้รับโปรตีนครบถ้วนและคุณภาพสูง สามารถใช้แทนมื้ออาหาร 1 มื้อได้ ประโยชน์หลักๆ คือ 1. ช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อและเพิ่มการเผาผลาญ 2. ลดไขมัน อิ่มนาน ควบคุมความหิว 3. ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน 4. ลดคอเลสเตอรอล LDL เพิ่ม HDL และช่วยให้หัวใจแข็งแรง 5. เพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยดีท็อกซ์ร่างกาย 6. กระตุ้นฮอร์โมน CCK และ GLP-1 ทำให้ความอยากอาหารลดลง สรุปง่ายๆ LC ช่วยให้ร่างกายได้รับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตครบ อิ่มนาน ควบคุมความหิว และน้ำหนักได้ดีพร้อมบำรุงสุขภาพโดยรวมค่ะ